สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่านายกปลื้มธนาคารโลกจัดอันดับโลจิสติกไทยอยู่ลำดับที่สามของอาเซียนและอยู่อันดับที่สามสิบสี่ของโลก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอนุชาบูรพชัยศรีซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและก็ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ อนุชาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ได้รับทราบรายงานดัชนีวัดประสิทธิภาพ ระบบโลจิสติกระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า International Logistics Performance Index หรือว่า แอล พี ไอ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดทำโดยธนาคารโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ประเทศไทยเราได้รับการจัดอันดับประเทศที่มีระบบโลจิสติกมีประสิทธิภาพสูงเป็นอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศ แล้วก็เป็นอันดับที่สามของอาเซียนนะครับ ธนาคารโลกเนี่ยบอกว่ารายงานดัชนีวัดประสิทธิภาพระบบโลจิสติกระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะวัดความสามารถของประเทศต่างๆ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศในการเคลื่อนย้ายสินค้าข้ามพรมแดน ซึ่งจากการประเมินตัวชี้วัด หก ตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ โดยประเทศไทยได้คะแนนในแต่ละตัวชี้วัดดังต่อไปนี้นะครับ ตัวชี้วัดที่หนึ่งคือพิธีการศุลกากรเราได้มา สามจุดสาม คะแนน ตัวชี้วัดที่สองคือโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า Infrastructure ได้มา สามจุดเจ็ด คะแนน ตัวชี้วัดที่สามคือการเตรียมการขนส่งระหว่างประเทศหรือว่า International Shipments ได้มา สามจุดห้า คะแนน ตัวชี้วัดที่สี่คือสมรรถนะผู้ให้บริการโลจิสติกได้มา สามจุดห้า คะแนน ตัวชี้วัดที่ห้าคือระบบการติดตามและตรวจสอบได้มา สามจุดหก คะแนน และก็ตัวชี้วัดที่หกคือความตรงต่อเวลาของการบริการได้มา สามจุดห้า คะแนน โดยประเทศไทยเนี่ย มีคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสิ้นคือ สามจุดห้า คะแนน เพิ่มขึ้นจากการประเมินครั้งก่อน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งประเทศไทยเราได้คะแนนเฉลี่ยรวม สามจุดสี่หนึ่ง คะแนน ปีนี้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับโดยอยู่อันดับที่ สามสิบสี่ ของโลกนะครับ แล้วก็อยู่อันดับที่สามของอาเซียน เป็นรองจากสิงคโปร์ซึ่งได้อันดับที่หนึ่งของโลกด้วยคะแนนเฉลี่ย สี่จุดสาม คะแนน แล้วก็เป็นรองจากมาเลเซียซึ่งอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกด้วยคะแนนเฉลี่ย สามจุดหก คะแนนนะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้แสดงความยินดีกับผลการจัดอันดับดังกล่าว ซึ่งสะท้อนถึงการดำเนินงานนโยบายของรัฐบาล ที่สามารถเห็นผลเป็นรูปธรรมจากคะแนนเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของศักยภาพระบบโลจิสติกส์ของประเทศมาโดยตลอด และมีการวางแนวทางการดำเนินการเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประตูการค้าที่สำคัญของภูมิภาคในอนาคต ผ่านการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดินหน้าตามแผนเร่งยกระดับระบบโลจิสติกส์ของไทยให้มีประสิทธิภาพพร้อมกับนำเอาผลการประเมินเนี่ยมาต่อยอดมาพัฒนา แล้วก็มาปรับปรุงประสิทธิภาพในแต่ละด้านแต่ละด้านเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้สูงขึ้นนะครับ